วิธีการที่เราสอนกับเด็กตรงนี้ คือในส่วนถ้าพูดถึงในส่วนของพื้นที่นวัตกรรมนะคะ คือพื้นที่นวัตกรรมเนี่ย ทุกคนมีส่วนร่วม เพราะทุกคนน่ะ คือครูได้หมด พ่อแม่ก็เป็นครูได้ คุณครูเดิมก็คือเป็นคุณครูอยู่แล้วใช่ไหมคะชุมชนก็เป็นคุณครูได้ นะคะดังนั้นเนี่ย เด็กเขาสามารถที่จะเรียนรู้ได้ในทุกกลุ่ม หรือว่าเรียนจากสถานที่จริงก็ได้ โดยที่ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีคุณครูยืนอยู่ข้างๆก็ได้
ชาวบ้านกับครูก็ ต้องมีความ เข้าใจซึ่งกันและกันมีความ รู้สึก เกี่ยวกับ พัฒนาโรงเรียนเด็ก พัฒนาเด็กพัฒนาโรงเรียนชาวบ้านก็ต้อง ไปทำความเข้าใจกับครูในโรงเรียนด้วยว่าเด็กมีความถนัดด้านไหนบ้าง ความประพฤติเด็ก ผู้ปกครองก็จำเป็นต้องไปคุยกับคุณครูที่โรงเรียนด้วย นะครับให้มีการเป็นอยู่ที่คล้องจองกันระหว่างครอบครัวกับโรงเรียน
เปิดอิสระในการเรียนรู้ของเด็กโดยผ่าน การจัดการของครูและภายใต้กรอบ เราจะปล่อยให้เด็กหลุดกรอบไม่ได้ นะฮะอันนี้คือแนวคิดของผู้ปกครองนะเราจะให้เด็กตามใจฉันทุกอย่างไม่ได้ นะครับยังไงโรงเรียนก็คือต้องเป็นโรงเรียนคุณครูต้องเป็นคุณครู แต่เทคนิคยังไงที่ว่าคุณครูจะเอาเด็กนักเรียนนี้เพื่อ เขาเรียกว่าดึงความสามารถของเด็กออกมาได้จริงๆอันนี้คือเป็นโจทย์สำหรับ คุณครูแล้วกัน ในฐานะผู้ปกครองที่จะสื่อนะฮะครับผม